โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ MosbikerThailand นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะขับตามน้องบิวตี้นะครับผม เดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้แหละ โอเคอุณหภูมิคงได้ที่แล้วนะ ฝนตกนะครับทุกคน ทางถนนเปียกเลย ตกตอนไหนวะ น้องบิวตี้โคตรเท่เลย วันนี้น้องบิวตี้ไม่รู้จะขับรอผมหรือเปล่าเนาะ ผมขับตามถ่ายคลิปแต่ละทีนี้ ไม่รอกันเลยนะ ถ่ายคลิปแต่ละครั้งนี่ไม่รอกันเลย แบบมีแต่จะไปอย่างเดียวนะ ดูเท้าดูเท้าอ้าวอ้าวอ้าว ตัวเล็กๆนะไม่สูงเท่าไหร่ไม่ส่วนสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับผมน้องบิวตี้ ก็ขับได้สบายนะครับ โอ้โหถนนโล่งไปเลย นั่นไง จะไปแล้วไง ระวังเด้อระวังเด้อไปเลย รถใหญ่บังให้พอดี ท่อใบนี้ถ้าขับรอบต่ำๆเกียร์สูงๆนี้มันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะมันจะพอดีพอดี แต่ถ้าขับ รอบสูงๆนี้โคตรแสบดากเลย เช้านี้อากาศดีนะครับผมไม่มีแสงแดด ตามถ่ายคลิปที่แล้วไม่เสียบไม่เข้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะแก้มือใหม่ หวังว่าคลิปนี้ก็ไม่คงจะเสียบเข้านะ วันนี้ของเต็มกระเป๋าเลยนะ น้องบิวตี้ ซื้อของไปใส่บาตรนะครับใส่บาตร สิ้นปีนะ ติดตรงนี้อีกแล้ว น้องบิวตี้มาตรงนี้ตลอดเลย ไม่ออกไปเรียนนอก หกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์สองคันเลย ตรงโน้นก็หกห้าศูนย์ไปก่อนแล้ว หกห้าศูนย์ทุกวันนี้เยอะเนาะ นี่ท่อปลายอะไรเนี่ย คงจะลั่นน่าดู โอ้โห ท่อโคตรโหด เจ พี นะ เจ พี ไม่รู้ปลายทรงอะไร เหมือนไม่มีปลายเลยอะ นี่ อาร์ สิบห้า เราก็แรงเหมือนกัน ขับก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะ หมดไมล์ก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้า อาร์ สิบห้า ของเรา ก็ไม่พอมือแล้ว อาร์ สิบห้า ตั้งแต่ ได้ หกห้าศูนย์ มา อาร์ สิบห้า นี้อืดเลยนะครับผม โอ้ไปแล้ว โอ้ โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว ข้างหน้าข้างหลังมีแต่หกห้าศูนย์ปิดท้าย อาร์ สิบห้า นะครับ อาร์ สิบห้า โดนหกห้าศูนย์ลุมแล้ว แม่สาวน้อยโคตรเท่เลย รถเยอะมาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วคันนี้ ท่อปลายโหด เรามันซีซีน้อยเรามัน ตามเขายาก ท่อปลายโคตรโหดเลย ดูดิ แต่ก็ไม่ดังนะ น่าจะมีไส้ข้างในนะ เสียงนึกว่าจะดังแต่ก็ เท่าๆกันกับรถของเราเลย ท่อน่าจะประมาณ สามนิ้วเนาะสามนิ้วได้น่าจะสามนิ้ว เจ พี ของ เจ พี Racing ท่อโคตรโหดนะ ทรงทรงโหดแต่เสียงก็ ปกตินะ ตำรวจ น้องบิตตี้ไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะขับคนเดียวนะ น้องบิตตี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเข้างานสาย เหมือนมีหมอก หมอกหรือควัน น่าจะเป็นหมอก ตอนเช้าฝนตก โอเคครับผมเราก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับผม